สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้กับผมพ่อยอดวอน 99 ก็จะเล่านิทานเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนที่หนึ่ง ตอนกำเนิดขุนช้างขุนแผนคลิปที่สาม ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ไว้ณ โอกาสนี้ด้วย นิทานเรื่องขุนช้างขุนแผน สันนิษฐานว่า มีเข้าเรื่องจริงเกิดขึ้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยผู้อื่นเล่าสืบต่อมา เนื้อเรื่องสนุกสนานบอกเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้คนและครอบครัวไทย ในสมัยนั้น ซึ่งสะท้อนสภาพสังคม ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมไทยในสมัยก่อน อีกทั้งยังให้แง่คิด คติเตือนใจ ในการดำรงชีวิตอีกด้วย เรื่องขุนช้างขุนแผน เป็นวรรณคดีในสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระราชนิพนธ์ และโปรดให้ เหล่ากวี ในสมัยของพระองค์ช่วยกันแต่งขึ้น มีรูปแบบลักษณะเป็นกลอนสุภาพ หรือกลอนเสมา เนื่องจากความไพเราะ ในถ้อยโวหาร ของกลอนเสมานั้น จึงได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ในรัชกาลพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าเป็นยอดหนังสือ ประเภทกลอนเสมา ให้ ทุกคนได้เรียนรู้ และรับฟัง รวมทั้งหมดมี สี่สิบสาม ตอน นิทานเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดขุนช้างขุนแผน คลิปที่สาม รับฟังได้เลยนะครับ นางพิมพ์ว่าไป ไอ้นอกคอก รูปชั่ว ตัวถลอกกูหาเล่นไม่ พลายแก้วว่าเล่นเถิดเป็นไร ไอ้ขุนช้างนั่นไส้เป็นผัวพลาง ตัวข้าจะย่องเข้าไปหา จะไปลักเจ้ามาเสียจากข้าง ทั้งสองคนลบเล่าเฝ้าชวนนาง จึงหักใบ ไม่วาง ต่างเตียงนอน นางฉลาดกรวดทรายกลายเป็นเรือน พูนขึ้น กลนเกลื่อนดังฟูกหมอน นางพิมพ์นอนพลางกลางดินดอน เจ้าขุนช้างหัวกล้อนเข้านอนเคียง พลายแก้วโดดแหวกเข้าแทรกกลาง ซกหัวขุนสร้างที่กลางเกลี้ยง ขุนสร้างทำหลับ อยู่กับเตียง ฝ่ายนางพิมพ์นอนเคียง คอยเมียงมอง ขุนสร้าง วางร่อง ก้องกูโวย ขโมยลักเมียกูอยู่จากห้อง ลุกขึ้นงุ่นง่าน เที่ยวสารล่อง เรียกหาพวกพ้องให้ติดตาม ไอ้เด็กๆกล่าวเกลียวประเดี๋ยวใจ พวกขุนช้างลุกไล่ไม่เข็ดขาม พอทันพวกพลายแก้ว แล้วเลยลาม ถ้อยทีถ้อยปรามเข้าตีกัน จมูกคลากปากแตก จนเลือดไหล บ้างก็วิ่งร้องไห้ไปตัวสั่น เรียกหาพ่อแม่อยู่แจจัน จนผู้ใหญ่ชวนกันมาห้ามไว้ นางพิมพ์ด่าว่าอ้ายตายโหง พวกอ้าย โล่งโต้งกูไม่เล่นด้วย ไอ้หัวล้านขี้ถังมันจังไร แล้วพาผงข้าไทย ไปเรือนพัน ขุนเจ้าขุนสร้าง หัวฟกวิ่งตกใจ ข้าไทยก็กลัววิ่งตัวสั่น ฝนว่านไฟใส่ทา ตาน้ำมัน เยียงฟันแลบลิ้นแทบสิ้นใจ ท่านผู้ฟังทั้งสิ้นอย่ากินแหนง จะประดิษฐ์ คิดแต่งก็หาไม่ เด็กอุตริเล่นหากเป็นไป เทวทูตดลใจ ให้ประจักษ์ตา เด็กเล่นสิ่งไรก็ไม่ผิด ทุจริตก็เป็นเหมือนปากว่า อันคดีมีแต่โบราณมา ตำรานี่มีอยู่ในสุพรรณ ขั้นอยู่มาขุนศรีวิชัย กับเมียรักร่วมใจทั้งสองนั่น จึงปรึกษายินยอมลงพร้อมกัน ว่าขุนสร้างลูกนั่น จำเริญไว ควรจะเข้าไปเฝ้าพระพันวษา ถวายตัวลูกยาจึงจะได้ ให้เป็นข้าบาทบง ทรงช่วงไส้ บังไว้ความผิด จะติดตัว จึงปรึกษา กันพลันส่งสั่งให้ข้าไทย ให้พาไปอาบน้ำและดำหัว ทาขมิ้นผัดแป้งแต่งตัว อมุนายป้ายทั่ว จนท้ายถอย กำไลทองสองเส้น แน่นสองแขน ให้ถือแหวน เพชรยอดสอดใส่ก้อย ดูเหมือนลูกเสือป่า ในตาลอย วิ่งล่อยล่อยยักคอเข้าหอกลาง จึงให้หา ธูปเทียนทั้งดอกไม้ ใส่พรานจัดไปตามเยี่ยงอย่าง ทั้งเสบียงเลี่ยงกัน ที่ตามทาง ให้ผูกช้างพลายนั่นมาทันใด พ่อลูกขึ้นนั่งสัปคับ ครวญขับออกจากบ้านรั่วใหญ่ ข้ามทานผ่านทุ่ง มุ่งเที่ยวไม่ บ่าวไพร่ งุ่นง่ามตามกันมา ขั้นถึงวัดธรรมมาก็ยับยั้ง ปลงช่างข้างฝั่งแม่น้ำหน้า เจ้าขุนสร้าง กะลิกิจกบิดา ข้ามท่าคอยเข้า ในกรุงไกล ชาวบ้านล้านตลาดพอผาดเห็น ร้องว่าเป็นเวทนา หน้าหมันไส้ เด็กอะไรหัวล่อนกล้อนสุดใจ แลไปเหมือนหนึ่งหลอกบอกเพื่อนกัน จะว่าข้าง ลือลิงวิ่งมาเกิด ไอ้ผีนอกละเมิดที่ไหนปั้น ชายหญิงวิ่งหัวล่ออยู่งองัน ดูจนพ่อลูกนั่น เข้าในวัง พวกขุนนางต่างคนที่คอยเฝ้า พอเห็นเข้าก็หัวเราะเราจะคลั่ง ขุนสร้างน้อยพลอยประมาละล่าละลัง เข้าหมอบชิดติดหลังบังบิดา จะกล่าวถึงพระองค์ ผู้ทรงพบ เลือดลบสยบสยงทั้งแหล่งล่า ทุกประเทศเขตขันทสิมา ออกละอา อ่อนเกล้าอภิวัน ต่างถวายเครื่องราชบรรณา ขอขึ้น อยุธยาทุกเขตขัน พระเดช ปกเกตเป็นนิรันดร์ เกษมสันทั่วหน้าประชากร ขาดเขียนเป็นสุข สมนัต สืบพระวงศ์ พงกษัตริย์ มาแต่ก่อน กรุงศรีอยุธยาสถาพร สโมสรสมนัตสวัสดี เสด็จในพระที่นั่ง บัลลังก์รัฐ พร้อมขนาดนวลอนงส่งสี น้อมเสียนหมอบเฝ้าเจ้าธานี ทุกหน้าที่พร้อมพลัก พนักงาน แต่ละหน้าหน้านวลควรสวัสด บำเลอราชหฤทัยเกษมสาร ดังดาวล้อมแขไข ในคัดนาน หมอบกลานคลานเฝ้าเป็นเหล่าไป ทั้งพวกจำเลียงเสียงดนตรี ก็ไล่ลี่กลับประสานขานไข เพลิดเพลินเจริญราชหฤทัย นางในปฏิบัติเป็นอัตรา พระสุริฉายบ่ายแล้วสี่โมงเศษ จะประเวศ ออกที่พระลานหน้า บทจรสู่สงพระโครงคา ไขสุลายทาลาลงซ่าเซน ทรงสุคนหอมฟุ้งจะลุงจิน พระภูษา ดอกกินนาลีเด่น จับพระแสงนาคราหน้าดังเป็น พอจวนเย็นออกหน้าพระลานพลัน สนั่นเสียงแตรสังประดังก้อง ประโคมข้องกลองชนะ คละคลื่นคลั่น ตำรวจหน้าข้าราชการนั่น ต่างกล้อมเกล้าอภิวันอัญชลี ประทับเหนืออาจเอี่ยมและออ่อน ดังพญาไกรสอนราชสี เชียงขุนศรีวิชัยใจภักดี กับขุนช้างคันลี่ ติดเข้ามา ยกพลานธูปเทียนและดอกไม้ เข้าไปตั้งไว้ที่ตรงหน้า ขุนช้างหมอบชิดกับบิดา ภาวนาคิดกลัวแทบตัวตาย ครานั้นพระองค์ผู้ทรงเดช ทอดพระเนตรเห็นดอกไม้ ธูปเทียนถวาย ทั้งขุนศรีวิชัยกับลูกชาย แย้มพระโอษฐ์อภิปรายประพาสมา ฮ่าเฮ้ยไอ้ขุนศรีวิชัย นั่นมึงพาลูกใคร เข้ามาหวา ดูหัวหู หน้าสมเพศเวทนา เป็นเสื้อวงพลงษาของผู้ใด หรือลูกหลานหวานเครือของมึงเอง หัวลั่นโจง เมียง ไม่ เอาสำได้ จะเอามาให้กูหรือว่าอะไร มีธูปเทียนดอกไม้ ใส่พานมา ครานั้นขุนศรีวิชัย กราบลงทันใดและทูลว่า ขอเดชะพระองค์จงกรุณา อันชีวาอยู่ใต้ บทมาน ขุนช้างบุตรข้า พระพุทธเจ้า ขอทูลเกล้าถวายไว้เป็นทหาร ด้วยชะตาราศี มีลาภสการ มาสู่โพธิสมภาร พระทรงชัย แต่เกิดบุตรขุนช้างคนนี้ เงินทองของดี ทั้งน้อยใหญ่ วัวควายสร้างม้าข้าไทย มิพอที่จะได้ ก็ได้มา ครานั้นสมเด็จ นราสูร ฟังทูลทรงพระสวน อยู่ล้วนล่า เออหัวหูดูสมเพชเวทนา แต่ได้ลาภอย่างว่า ก็ชอบกล เดี๋ยวนี้มันยังเด็กเล็กอยู่ จะมอบให้ ไว้กู ไม่เป็นผล เองเลี้ยงไว้ก่อนอย่าร้อนรน ไว้เมื่อจนเติบใหญ่จึงให้มา ตัดพลางทางสั่งพนักงาน จัดของพระราชทานทั้งเสื้อผ้า พ่อลูกกราบงาม ลงสามลา ด้วยทรงพระกรุณาก็ยินดี บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ